โอ้ยอย่างงามเลยครับ รถกับไม้ติดอันนี้เข้าไปแล้วแห้งไม้นะครับ ครับใบมีดอะไรก็นะครับเนาะ อย่างใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ นิ่ม สูงแข็งแรงนะครับ ยันม่า คันที่สามนะครับของหมู่บ้านนี้นะครับมัญจานะครับ รอบแรกมาติดสองคันพร้อมกันนะครับเป็นยันม่า ตัวไม้ให้กันนี่นะครับ ยางเบิ่งรอบคันนะครับ ทรงสวยงามนะครับเข้ากับตัวรถนะครับ สวัสดีครับวันนี้มาพบกันนะครับอยู่อำเภอมัญจาคีรีนะครับบ้านยังเหรอวะ บ้านกุดขอนแก่นนะครับอำเภอมัญจานะครับนี่เป็นยันม่าตากบนะครับ นี่เป็นคันที่สามของหมู่บ้าน รุ่นนี้เป็นคันที่สองนะครับรุ่นนี้นะครับ ยันม่าตากบนะครับนี่คันแรกของพ่อเพิ่นนี่นะครับ นี่ ยันม่ารุ่น ใหม่นะครับ ครับมามาหอยเต็มตัวตอนนี้พอดีมา พอ ติดข้างบ้านนักดนตรีนะครับ ครับ ถ้าติดตามชมนะครับ ยันม่าใหม่ๆเลยนะครับเพิ่นเพิ่งออกมาปีกายนี่ครับ ถ้าติดตามชมนะครับ ครับหลังจากที่เขาติดตั้งนะครับเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ ออกมา รอสวยงามนะครับ สวยงามเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเราจะลองให้เบิ่งนะครับ นะครับ นะครับ โอ้ยอย่างงามเลยครับ รถกับไม้ติดอันนี้เข้าไปแล้วแห้งไม้นะครับ ครับใบมีดอะไรก็นะครับเนาะ อย่างใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ นิ่ม สูงแข็งแรงนะครับ ยันม่า คันที่สามนะครับของหมู่บ้านนี้นะครับมัญจานะครับ รอบแรกมาติดสองคันพร้อมกันนะครับเป็นยันม่า ตัวไม้ให้กันนี่นะครับ ยางเบิ่งรอบคันนะครับ ทรงสวยงามนะครับ เข้ากับตัวรถนะครับ คอนโทรลพอดีมือวะ เห็นไหมครับ คอนโทรลพอดีมือนะครับอยู่พอดีมือนะครับ ทางลงสบายนะครับผมนะ ยกสูงนะครับ ทางนี้เพิ่นใส่เทรลเลอร์นะครับใส่สาลีนะครับ แกนะครับ รถอีตุกหกล้อเพิ่นขายออกหมดนะครับ ครับเดี๋ยว หลังจากนี้เราจะ กลับบ้านนะครับ เตรียมตัวขึ้นของตอนเย็นอีกนะครับ ถ้าไปไสก็ถ้าติดตามชมเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ไปไปจักคันนะครับรอบต่อไปนะครับ นี่นะครับ
นี่ปะรอเบิ่งกันนะเพิ่นเดี๋ยวเพิ่นสิไปเกี่ยว
เอายัง
ลอตเตอรี่
บ่มีเสียกบ่มีนั่นแหละว่าสิยกโรตารี่เบิ่งเนี่ย บ่มีแนวนั้น มีแนวกอดนะครับ ยกได้สบายแล้วครับตรงนี้ ครับสติกเกอร์ รถรุ่นใหม่รุ่นใหญ่นะครับเขา ติดให้สวยงามนะครับ ติดตามผลงานได้นะครับ ช่อง YouTube นะครับเด้อ เบอร์โทร สอบถามได้ครับ ครับแต่ติดตามคลิปต่อไปเขานะครับเด้อ ถ้าจะไปทางใดรถรุ่นใดนะครับถ้าติดตามชมนะครับเด้อ เดี๋ยวจะสั่งกับเฝ้าสั่งเลยเด้อครับ ตอนนี้คิว กำลังหลายนะครับหลายแล้วนะครับ เต็มกระดานแล้วนะครับ เดี๋ยวจักหน่อยฝน เล็งนะครับ เดี๋ยวเอาออกประทันนะครับ จะได้แบกนะครับเด้อ เฝ้าสั่งนะครับเด้อ นะครับ